สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIO JOEY นะครับ อันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับ รายการกระหายเล่า นะครับของคุณเตตะวันนั่นเองนะครับ EP ที่ 20 ซึ่ง เรางงมากเลยนะทุกคนว่าทำไมเราถึงพลาดคอนเทนต์นี้ไปได้ยังไงนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญของคอนเทนต์นี้ คือ ฟอสบุ๊ค นะทุกคนนะครับ ซึ่ง ใน EP 20 เนี่ยนะครับ เหมือนคุณเตเนี่ยเขาจะชวน ฟอสบุ๊ค นะครับ มาคุย กันเกี่ยวกับเรื่องของหนังนะครับ ก็ พอดีช่วงนี้เหมือนแบบว่าฟีด ขึ้น ฟอสบุ๊ค เยอะมาก แล้วก็มีคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเราก็เลย เอ๊ะ ทำไมเราพลาดทำไมเราไม่ได้ดูอันคอนเทนต์นี้ไปได้ยังไงนะ งงมาก แต่ก็โอเค ใดๆก็ต้องขอบคุณ AI วัฒนาการต่างๆ ที่ทำให้เราได้ เห็นคอนเทนต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปได้ดูกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับชมนะครับ รายการกระหายเล่า EP ที่ 20 นะครับ ที่แขกรับเชิญเป็นฟอสบุ๊ค นะครับ ก็ สามารถไปรับชมได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของ GMMTV นะครับ ก็ก่อนไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรา ขอฝากช่อง STUDIO JOEY ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไงเราไป ดูกระหายเล่า EP ที่ 20 นะครับ ที่คุณเตเขาเชิญฟอสบุ๊ค มาคุยเรื่องหนังกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
นี่คือรายการกระหายเล่า รายการจะรวมของล้ำย่ำของเจ๋ง คัดสรรสิ่งที่ดูแล้วต้องรู้สึกคูลจนตัวสั่น จะถูกนำเล่าอย่างหิวกระหายด้วยผมเตตะวันวิหกรัตน์ครับ ครับผมและกระหายเล่าวันนี้นะครับ เราจะมากระหายเล่ากันถึงหนึ่งใน activity hobby หนึ่งที่สร้างสีสันให้กับชีวิตของคนหนึ่งได้มากเลยนะครับนั่นก็คือการดูหนังดูภาพยนตร์นั่นเองนะครับซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยนึกถึงน้องสองคนที่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในบ้าน safe house ด้วยกัน แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้คุยกันถึงเรื่องการดูหนังและมีการชวนกันไปดูหนังด้วย และน้องสองคนที่ผมกล่าวถึงนั่นก็คือบุ๊กกับฟอสนั่นเองครับขอเชิญเลยครับ
ได้ไปดูด้วยกันหรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผิด
สองคนไม่ใช่
ฟ้าเป็นคนตลกเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปนั่งตักกันตรงนั้นโอเคแล้วพี่นั่งตรงกลางพี่เชื่อมั่งใหญ่ๆคนเดียว อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่ชวนสองคนมาเนี่ยเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องหนังอะพี่รู้จักฟอสก่อนบุ๊ก
ใช่
เพราะ ว่าฟอสมาถ่ายรายการกับพี่แล้วทีเนี้ย
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อืม
เหมือนตอนนั้นแอบพูดกันถึงใช่เตียนาด้วยกันแล้วทีเนี้ยฟอสก็พูดถึงเรื่องมาเวลด้วยกันแล้วก็พูดถึงเรื่องหนังแล้วพอเข้า
ตีละนาด อ่า
Safe House ก็ไปพูดถึงเรื่องหนังด้วยกันอีกก็เลยนึกถึงนะส่วนบุ๊คคือเขาตามฟอสมาไม่ได้เชิญมาไม่ได้เชิญมา
เอา โธ่
ไม่
พี่เต้อย่าแกล้งน้อง
รู้เลยใครลูกรัก
ส่วนบุ๊คเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกันตั้งนานตอนนั้น
โอ้
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคอเดียวกันในหลายอย่างเดี๋ยวมาดูว่าการดูหนังจะแบบต่างกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอเคได้ครับ
ไม่ใส่รองเท้าเหมือนกัน
ก่อนอื่นขออัปเดตก่อน
อ่าฮะ
สองคนนี้ตอนนี้กำลังมีซีรีส์อยู่
อ่
ใช่
พูดถึงหนังก็คือพูดถึงซีรีส์ตัวเองด้วย
า อ่า
ก็คือเรื่อง
ใครคืออองชองเต้
ใครคืออองชองนิวเอ้ยใครคืออองชองเตครับ
อองชองเตเอาดิ งั้นให้เล่าหน่อยว่าตอนนี้อองชองเตเป็นไงบ้าง
เกินครึ่งทางแล้วครับแล้ว
มีทั้งหมดกี่ EP นะ12ป่ะ
10
ครับ
10หรออันนี้โอ้ก็ใกล้จบแล้วเหรอ
อืม
ใช่เหลืออีก 4
ใช่
ก็ใกล้รู้แล้วใช่ป่ะว่าใครคืออองชองเต
อ่ะถูก
ใช่
อ่าเกินครึ่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
เวลาซีนที่มันยิ่งใหญ่ใหญ่แล้วมีเพลงขึ้นมารู้สึกยังไงบ้างครับ
หน้าพี่เตนี่ลอยมาเลยโว้
เพลงเพราะเรื่องนั้นน่ะ
พระเจ้า พระเจ้าพระเจ้านี่ลอยมาเลย
เพลงเพราะมาก
เนี่ยวันนี้เราพูดถึงเรื่องหนังเรื่องซีรีส์เนี่ยมันจะมีแบบเวลาหนังจะมี fun fact อะไรนี่แบบว่าพี่สองคนนี้ก็มี fun fact อีกอย่างเหมือนกันก็คือสองคนนี้พี่เพิ่งรู้จาก Safe House ว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่สมัยวัยเยาว์
อ่า
ใช่ครับตั้งแต่อนุบาลเลยพี่เต
อันนี้พูดจริงเหรออนุบาลเหรอไม่ใช่ประถมเหรอพี่เข้าใจว่าประถม
อนุบาลครับ
อนุบาลประถมก็อยู่ด้วยกัน
เอาวินาทีแรกที่มารู้เนี่ยต้องเล่นซีรีส์ด้วยกันคือวินาทีไหนอะ
อืม
คือพอแบบ cast ผ่านแล้วนะเจอพี่เอ็กซ์แล้วก็เออเนี่ยเดี๋ยวพาไปเจอคู่เล่นนะวันนี้คู่เล่นก็มาด้วย
ไม่ซึ่งไม่รู้มาก่อนด้วยว่าชื่ออะไร
อันนี้คือมุมมองของฟอส
ไม่รู้ไม่รู้เปิดประตูเข้าไปเห็นพี่ฟิล์มกับไอ้บุ๊กนั่งอยู่
อืม
ใช่
ช็อตแรกก็อ่ะหนึ่งสองสามเอ้าไอ้บุ๊ก
เอ้า ใช่แบบนี้เลย
อะไรประมาณนี้
อืม
ใช่แบบนี้เอ้า
จริงเหรอ
แล้วแบบเราก็งงว่าเอ้าไอ้นี่มาทำไมแว็บแรกนะพี่เต
พวกแบบพี่ๆเขาก็ตกใจว่า
อืม
ใช่พี่เขาก็ตกใจเพราะว่าเหมือนแบบซีรีส์มันก็แบบรู้จักกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วฮะ
รู้จักกัน อุ้ย
แล้วเราก็บอกว่า
มันเหมือน destiny เหมือนกันนะ
อ่าอ่า
เราก็บอกว่าเรารู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า
เฮ้ยพรหมลิ
<laughs>
โอ
ผมลิขิตบันดาล
เค แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักบุ๊กกับฟอสนะครับผ่านการดูหนังกันเป็นคนชอบดูหนังไหมปกติ
อืม
ชอบครับชอบมาก
ชอบดูหนังในกระแสหรือนอกกระแสในกระแสปะ
เออผมก็ชอบดูในกระแสนะ
พี่แต่นี้น่าจะดูเป็นคนดูหนังแบบติดๆด้วยอะไรอย่างงี้ปะ
บุ๊กก็ชอบดูเหมือนแบบหนังแบบเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นหนังรางวัลถามว่าดูหนังบ่อยไหมผมไม่ค่อยได้ดูหนัง
อ่ะแล้วเวลาไปดูเคยดูด้วยกันปะ
อืม
เคยครับ
เคยครับ
ที่ฟอสบอกว่าชอบดูหนังบ่อยเนี่ยบ่อยแค่ไหน
เดือนหนึ่งประมาณ4-5 เรื่องครับ
แล้วเคยดูหนังคนเดียวกันปะ
อืมเยอะอยู่นะ
ผมดูหนังคนเดียวตลอดเลย
จริงเหรอพี่ไม่เคยดูหนังคนเดียวเลย
ผมก็ดูหนังคนเดียวคือผมไม่ค่อยชอบเข้าโรงพี่เจเอาจริงปะผมจะดูผ่านแอปมากกว่า
อืม
แต่ผมอะชอบดูในโรงแหละ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอคือการดูหนังคนเดียวไม่ถือว่าแปลกใช่ปะ
ไม่แปลก
ไม่แปลก
พูดถึงเรื่องการดูหนังเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ตีมาคู่กันและขาดกันไม่ได้เลยรู้ไหมว่าคืออะไร
อะไรครับพี่เต
ผมว่าของกิน
ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยก็คือ
แล้ว
ขอบคุณครับ
ของกินเก็ตป้าเวลาปกติดูหนังประสาทเราต้องใช้ให้หมดอะรูปรสกลิ่นเสียงกับตาเราดูเราเลยเวลาปากเราเคี้ยวอะไรอร่อยไปด้วยมันจะมันจะฟินมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเห็นปะมันจะช่วยเสริมอรรถรสในการดูหนัง
อ่า โฟกัส ก็
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งพี่ก็มีของพี่ น้องก็มีของน้องหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
แต่พี่มีของพี่ และพี่จะอยากจะมาแนะนำวันนี้แต่
คืออะไรครับพี่เต
อืม
บอกเลยว่าอย่าบอกใครนะมันต้องเรื่องที่อุบไว้เลย
เขารู้
ได้
ได้ครับ
เขาน่าจะรู้กันหมดวันนี้หรือเปล่าครับ
เงียบไปเลย
และสำหรับพี่นะครับที่ขาดไม่ได้คือนี่เลย สาหร่ายเถ้าแก่น้อยอร่อยเข้มเต็มแผ่น
โอ้โห my god
ลองมองดูดีๆสิแล้วพูดมาว่าเห็นอะไร
เห็นอนาคตของผม
มองนี่สิ
เห็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
ใช่
แล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
น่าจะเป็นรสชาติใหม่หรือเปล่าครับพี่เต
โอ้โห
อืม
ถือเป็นคนที่
ทำไม genius ขนาดนี้
และยังมีสมองที่ bright อีกต่างหาก
เออ
อ่ะงั้น 1 2 3 ให้โชคชะตาพาเราไปเลย และ 3 รสชาติใหม่ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ ก็คือนี่เลยสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกลิ่น smoke burger สาหร่ายเถ้าแก่น้อยรสต้มยำมันกุ้ง และสาหร่ายเถ้าแก่น้อยรส double chili ครับ
โอ้โห
Yeah.
เฮ้ยพี่คือจริงๆอ่ะผมก็มีสาหร่ายเถ้าแก่น้อยติดไว้อยู่ที่บ้านแต่ว่า รสเนี้ยผมไม่เคยมีเลยคือที่บ้านผมจะมีรส original และรส spicy
อืม
การที่พี่เอารสใหม่3รสมาแนะนำเนี่ยทำไงก่อน
ครับ
อ๋อต้องฉีกแล้วฮะ ต้องชิม
เออ
ต้องชิมให้ดูอ่ะ
อ๋อต้องชิม
ซึ่งวันนี้เราพูดถึงเรื่องของหนังภาพยนตร์เนี่ย
โอเคครับ
การดูหนังเวลาปกติดูเสร็จเขาต้องมารีวิวอะไรกันวันนี้ก็จะให้รีวิวเถ้าแก่น้อยเหมือนกันรีวิวแบบ
อืม
feel ว่ากินแล้วรู้สึกยังไง อันนี้มันมีกลิ่นหอมรมควันอ่ะชอบ feel ที่เหมือนไปกินเบอร์เกอร์คือกัดคำแรกเข้าไปเรากินอย่างนี้ใช่ปะ แต่พอคำที่สองพอเรากินเข้าไปอ่ะเหมือนเราต้องอ้าปากเงี้ย เพราะเรารู้ว่ามันคือเบอร์เกอร์อ่ะ
เหมือนกินเบอร์เกอร์อยู่อ่ะ
เฮ้ยผม
เข้าใจปะอ่ะไงสมมติไงกินอันนี้รู้สึกเป็นยังไง
เหมือนกินต้มยำมันกุ้งเลยอะ
สมมติพี่ยังไม่เคยกินต้องอธิบายให้พี่เห็นภาพให้ได้
หอมกลิ่นต้มยำครับแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศครับต้องบอกก่อนว่าผมอะชอบกินอะไรแซ่บๆอยู่แล้วรสต้มยำมันกุ้งเนี่ยคือดีมากเปรี้ยวเผ็ดถึงใจมากแถมมีกลิ่นมันกุ้งด้วยนะครับ
อืม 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 อืม
อร่อยเข้มเต็มแผ่นมากครับผม
ของผมเป็นรส double chili ครับผม ขอชิมก่อนนะพี่เต
ได้
คือผมเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
อันนี้มันเหมือนมีกลิ่น grill ด้วยรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อืม
เออ อันนี้มันมีความเผ็ด ถ้าคนชอบกินเผ็ดผมว่าชอบ
พอกินต้องทำท่ายังไงเลย
โอ้ยเผ็ด ขอน้ำได้นะฮะ เผ็ดกำลังดีครับเผ็ดลงตัว
ให้ลองกินแบบเบอร์เกอร์อาจจะต้องถือสองมือกินอย่างเบอร์เกอร์นะ อ้าปากเรากลัวอ้าปากให้กว้างเพราะมันมีหลายชั้นมากครับเบอร์เกอร์
เอาละ
นี่พี่เตป้ายยาพวกผมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ป้ายยาแต่ยังอีกเหรอพอพี่ยื่นของตัวเองให้ยังอีกเหรอพี่จะไม่ยื่นของตัวเองมาให้บ้าง
อืม อ่า
การนี้ไม่ได้
ของผมนี่อร่อยเข้มเต็มแผ่น เป็นไง
แต่มันกลิ่นพี่ว่ารสต้มยำมันมาปลายๆเหมือนตอนแรกจะ
มันจะเปรี้ยวๆไหมอะ
feel สาหร่ายก่อนแล้วก็ดึกขึ้นมาเหมือนต้มยำของบุ๊ค
หรือว่ามันมีแค่แบบกลิ่นเครื่องเทศ
Double chili ครับ
กินแล้วเผ็ดไหมพี่
เผ็ดกำลังดีครับ
อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยอร่อยทุกรสชาติเลยอ่ะ
จะไม่อร่อยขนาดนี้ได้ไงนะครับในเมื่อพี่ได้ยินมาว่าเขาเนี่ยคัดเลือกสาหร่ายสดๆจากธรรมชาติอย่างพิถีพิถันเลยจากแหล่งสาหร่ายธรรมชาติที่เกาหลีใต้แล้วก็มาผ่านกระบวนการการแปรรูปเป็นแผ่นก่อนที่จะส่งมาที่โรงงานของเถ้าแก่น้อยเพราะว่าเขาใช้สาหร่ายที่มีคุณภาพผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยทำให้เราได้กินสาหร่ายที่กรอบใหม่สดแบบนี้ไงครับ
อืม
ว้าวโอ้โหถ้าสาหร่ายเนี่ยต้องเถ้าแก่น้อยจริงๆนะกินแล้วติดใจหยุดไม่อยู่เลย
โอ้โหพี่เตอร่อยเข้มเต็มแผ่นแบบนี้ใครจะหยุดกินได้ครับหมดแล้ว
หมดแล้วเหมือนกัน
หมดเกลี้ยงเลยครับ
หมดคนแรก
คือเอาจริงป่ะเหลืออยู่3แต่ว่าพี่ว่าแค่เนี้ยถ้าไปดูหนังอ่ะก็คือหนังยังไม่ทันเริ่มเลยหมดก่อนแล้วอ่ะยังไม่ทันได้เริ่มเรื่องหนังอ่ะ
ใช่หมดหมด
อ่า
แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวทุกคนใจเย็นๆเลยนะใจเย็นๆก่อนเลย
ได้ครับ
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกอะไรเพราะพี่มีอีกเยอะมากให้ทุกคน
ได้ครับ อย่าบอกนะว่าจากฉีดโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณครับอันนี้ให้หรือเปล่าครับ
คุณครับ
ให้กินด้วยกัน
อ่า
โอเคได้ครับ
แต่ขอกินก่อน
แล้วอย่างนี้ถ้าผมอยากไปตุนไว้ที่บ้านทำไงอ่ะพี่เต
มันไวอ่ะ ก็ไปซื้อสิที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยแล้วก็ร้าน
ที่ไหนเหรอครับ
อืม
ค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือว่าสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้ถ้าง่ายๆ
โอ้ยอย่างนี้ดีเลยนะพี่เตถ้าสมมติแบบผมจัดปาร์ตี้หรือแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยระหว่างขับรถดูหนังอะไรเงี้ยก็ซื้อกินง่ายมากเลย
อ่ะไหนๆแล้วก็มีของกินละงั้นเราพูดเรื่องหนังกันต่อดีกว่า
โอเคได้ครับ
อืม
เกริ่นเรื่องหนังไปแล้วเราขอมาลง detail ได้ไหมเพราะหนังจริงมันมีหลากหลายแบบหลากหลายช่องมากหลาย category มากเติบโตมากับหนังแบบไหนแล้วก็แบบหมายถึงว่าหนังแนวไหนที่จะแบบดึงให้เราไปดูได้มากสุดเวลาดู trailer อะไรอย่างเงี้ย get ปะพี่ชอบแนวแบบหนังไซไฟแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเหมือนกัน
ชอบไซไฟ
เออ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
แอคชั่นดูปะ
ดูครับ
อันนี้นั่น
ไม่ดู
พี่
อืม
ไม่ค่อยดูแอคชั่น
ดูแอคชั่นไม่ได้เยอะมากอ่ะหนังรักดูปะพี่
ดูผมดูหนังรัก
หนังรักพี่ไม่ค่อยดูอ่ะ
อืม
จริงเหรอ
อ่าไม่ค่อยดู
พี่ดูน้อยมาก
ผม
ไม่
หนังรัก
ดูหนังดราม่าโรแมนติกมากกว่า
ค่อยดูหนังรัก ไม่ค่อย
เฮ้ยอยากรู้พี่เตอันนี้ถามได้ไหมอยากรู้ว่าเรื่องแรกของพี่เตคือเรื่องอะไรที่เข้าไปดูในโรง
มือ มือ
ไททานิก
จริงเหรอ
พี่ดูไททานิกในโรงตอนนั้นคือ6 ขวบเองอะพี่เข้าไปดูเรื่องนี้กับพ่อในโรง
อืม อืม
ผมมาดูก้านกล้วยจำได้เลยจำได้แม่นเลย
เออ
มันเหมือนมัน gen ใหม่เกินมาแล้วพี่ไม่ได้ดูแล้วอะพี่ชอบดูอีกหมุดหนึ่งมากอันนี้เป็น
เอ็นดูอ่ะ
favorite เลยซึ่งพอโตมาแล้วอะหาเพื่อนไปดูยากมากแล้วเพื่อนชอบด่าเราไปดู
ขอเดา
อะไร
สืบสวนสอบสวน
ไม่ใช่
ไซไฟ
พี่เตไม่น่าดูหนังผีฆาตกรรมอุ้ยไม่พี่เตไม่น่าดู
หนังผี
ฆาตกรรมก็ชอบดูใช่พี่ชอบ
จริงเหรอ
อืม
ดู
พี่เตนี่นะดูฆาตกรรม
ชอบดูปะ
ไม่ชอบเลย
หนังที่แบบหนังระทึกขวัญน่ะหนังเขย่าขวัญพี่ชอบ
พี่เตเนี่ยนะ
นี่ก็ชอบ ดู
Don't Breathe ได้ดูปะพี่
ไม่ได้ดูพี่เตดูซอครบทุกภาคปะ
อะไรนะ ซอก็ดู
จริงเหรอดูไม่ได้นี่ดูไม่ได้
อันนั้นก็ชอบแต่ว่าอันที่ชอบสุดเลยอ่ะ
หนังอะไรอะพี่
หนังสัตว์หนังสัตว์ ไม่ใช่หนังสัตว์ที่ทางกระเป๋าอย่างนั้นนะ
ที่แบบสัตว์เป็น
หนังสัตว์ดุร้ายอย่างเช่น
อ๋อแบบจระเข้
หนังจระเข้
อ่าอ่าอ่า
เพชฌฆาตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดู
ไม่ดูพี่เต
เฮ้ยผมดูนะ
ผมไม่ดู
ดูใช่ปะ
ฉลามอะไรผมชอบดูฉลาม
ได้พี่ดูหนังฉลามมากอะถ้าเด็กๆมันจะมีเรื่องจอรู้จักเรื่องจอป่ะ
อ่า
ดูผมดู
ถ้าชอบมากๆคือ Deep Blue Sea ที่เรื่องฝูงมนุษย์ใต้สมุทรรู้จักปะ
อืม
พี่ดูประมาณ10
ไม่เคย
รอบ
อันนี้โตมากับอนาคอนดารู้จักป่ะฮะ
ดูนะผมดู
พี่ชอบดูเป็นอะไรก็ได้ชอบมากๆเหมือนกัน
<laughs>
มันจะมีเรื่องหนึ่งเรื่องอนาคอนดาผมไม่รู้ภาคไหนอ่ะเออผม
อืม
ที่มันเข้าไปในป่าแล้วมันก็ไปล่างูใช่ปะ
ใช่ที่มันมีฉากที่งูมันมากินตรงเรือ
อืม
อ่ะอันนั้นใช่ไหม
ที่มันเข้าไปในป่าเพราะว่ามันต้องหาเกสรเพื่อเอาไปทำยาใช่ป่ะ
อันนั้นภาค2 แล้ว
อันนั้นภาคสอง
อันภาค 2แต่นี่ภาค1ที่
อ๋อ
อ่าใช่
ลืม งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเครื่องติดกันแล้วงั้นเรามาพูดให้เป็นหมวดหมู่กันดีกว่าว่าในแต่ละหมวดหมู่
ดูแบบเข้าขากันมากเนาะพอแบบเอาเขามาคุยกันเรื่องหนังอะไรเงี้ย
ที่สุดของแต่ละคนมันประมาณไหน
อ่าได้ครับ
อืม
งั้นถ้าพูดถึงหนังแนวหนังรักอะที่พี่ไม่ค่อยดูหนังรักที่มันทัชใจซึ้งใจอยากมีความรักแบบหนังประมาณไหน
พี่เตฟินเลยอะ อืม
ผมชอบ About Time ชอบเพราะว่าเหมือนแบบ มันดีหลายๆอย่างมันเกี่ยวกับคนสองคนที่แบบว่าพระเอกอะต้องไปจีบนางเอกพิเศษตรงนี้คือพระเอกมันสามารถย้อนเวลาได้
ไม่เคยดูเรื่องนี้
อ่ะของบุ๊ก
อ๋อเหรอ
The Terminal แล้วกันครับที่ทอมแฮงค์เล่น
อืม
Terminal เออพี่ก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้
อันนี้ก็ดีมาก คือเหมือนพระเอกมันไปติดอยู่ใน
สนามบิน
สนามบินนะครับผมแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ ของพี่ไม่รู้เคยดูหรือเปล่าอันนี้ก็จริงก็ mass เหมือนกันนะที่มันแบบย้อนเวลาสลับกันน่ะที่
อ๋อที่ผู้ชายแก่ก่อนอุ้ยเออดีปะ
ผู้ชายแก่ก่อนแล้วเป็นเด็กผู้หญิงเด็กก่อน เรื่องนั้นดี
มึงดูทุกเรื่องเลยปะเนี่ย
อย่าเพิ่งนะ
อ่าอ่า
เบนจามินบัตทอนอะไรสักอย่าง
เป็นจะเป็นประธานเอออันนั้นอ่ะพระเอกเกิดมาอายุ80ปี
เรื่องอะไรอ่ะ
ใช่
เออดีปะ
ดีมาก
เรื่องนี้แหละที่พี่ชอบพี่ว่ามันแฝงแบบเหมือนมันทำให้เราคิดอะไรฉุกคิดอะไรได้หลายอย่างดีดีไหมเรื่องนี้ดีไหมถือว่าดีไหมเพราะมันเป็นหนังรักน้อยเรื่องมากที่พี่ดูพี่เลยอยากรู้ว่าถือว่าอันนี้โอเคไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ครับ ดีมากครับ ดีเลยผมชอบชอบมาก
อืม
เอาหมวดหมู่ที่หนังที่ดูบ่อยดูซ้ำอยู่นั่นดูบ่อยที่สุด
ถ้าดูบ่อยสุดอะผมมีสองเรื่องมี Inception ของ Christopher Nolan
อืม
Inception จริงๆอ่ะโอเคมันควรจะดูบ่อยถึงจะ get เยอะๆ
ก็
อ่ะ
ใช่ปะ
ดูไม่รู้เรื่องต้องดู
แล้วก็ Interstellar
นี่ก็เป็นอีกแบบเหมือนเมื่อกี้เลย
ที่ดูบ่อย
มันควรจะดูบ่อยเพื่อทำให้เราเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งขึ้นใน
เข้าใจ
อ่า
หนังดูไปกี่รอบ
อืม
Interstellar
7 รอบอะ
โอ้แล้วพอเข้าใจถึงเลย
ดูเสร็จนี่ต้องไปนั่งฟังเขาอธิบายอธิบายเสร็จผมต้องไปอ่านต่ออีกคือมันอินขนาดนั้นอะ
อืม
แล้วบุ๊กล่ะบุ๊กเมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นคนที่ดูหนังไม่เยอะแต่ดูหนังซ้ำบ่อยหนังที่รู้สึกว่าตัวเองดูซ้ำบ่อยจริงๆเนี่ยคือเรื่องอะไร
บุ๊กดู Forrest Gump บ่อยมากแล้วก็
อืม
About Time จริงๆก็ดูบ่อย
อืม
About Time แล้วก็มีอีกอันหนึงที่แบบว่าเป็นฉีกไปเลยดู Real Steel อะฮะ
เรื่องอะไรนะ
อืม
Real Steel ที่เป็นหุ่นยนต์ต่อยกันอะ
อ๋อ
อ๋อ
สนุกมากมันเออ
คุณแต่พี่ไม่ได้ดูเรื่องนี้แต่คุณหน้าปก
มันมากมันมากคือมันไม่ได้แอคชั่นจ๋ามันจะมีแบบไซไฟซึ่งเราชอบ
ของพี่อ่ะถ้าโตขึ้นอ่ะมันจะไม่ค่อยได้มีหนังที่เราดูซ้ำแบบมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าหนังที่ดูซ้ำแบบมากตอนเด็กก็คือหนังจำพวกหนังสัตว์ที่บอกอ่ะคือดูเป็น10 20 รอบจริงๆอ่ะเคยมีเรื่องหนึ่งไปดูในโรงมาสามรอบเช่น Spy เป็นหนังแบบเป็นหนังตลก
เอออันนี้ตลก
ไปดูกับเพื่อนกับแม่กับอะไรสามกลุ่มเลยเออเพราะหนังแต่เรื่องอ่ะคนที่ดูอ่ะคนละคนกันมันก็มองเห็นอะไรบางอย่าง
ตลก อืม
ใช่ใช่ในหนังต่างกัน
หมายถึงว่า อาจจะมองเห็นเหมือนกันแต่ว่าหมายถึงว่าเราหยิบมาใส่ในใจเราอ่ะไม่มันต่างกันนะแล้วมันได้อะไรจากมันไม่เหมือนกันเหมือนเวลาเราดูหนังตอน
อ่าครับ
เฮ้ยใส่
เด็กกับตอนโตมันไม่เหมือนกันใช่ปะ
มันจะไม่เหมือนกัน
ธีมแดงเหมือนสามคนนี้เลย
ตอนเด็กคือเหมือนพี่จำได้ว่าเอาง่ายๆคือที่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่ดูไททานิกตอนเด็กอ่ะพอเรามาดูตอนโตอีกรอบอ่ะ
รู้สึกเค
มันมีความ
คนละ
เรา
หมาย
feel คนละอารมณ์
ก็เออมันคนละ
อืม
feel กันเลยแล้วเรื่องชนชั้นของสังคมอะไรที่เราแบบตอนเด็กเราไม่ตระหนักรู้อะ
จริง 6 ขวบดูไททานิกไม่หลับเหรอ
อ่าอ่า
เข้าใจปะ แต่ที่พีคสุดคือนี่แหละพี่ยายไง
เข้าใจ ผมก็เป็นเหมือนกันแบบดู
แล้วตอนคุณก็บอกเอ้า
อันนี้ร้องไห้
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ร้องไห้นะพี่เจ คือแบบว่าเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะแบ เออแล้วก็แบบ
เจมส์คาเมรอนร้องไห้นะไม่ใช่ใครร้องไห้
เออ เออเหมือนมันเป็นของภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเออปล่อย
ใช่
อืม
มันไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยคิดดูดิการที่เขานั่งฟังอีกคนที่นั่นพูดตลอดเวลาโดยที่เขาอ่ะมันคือเรื่องของ
อืมเล่าเออ เรื่องของเขา
ตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่ตอนเด็กเราจะไม่ที่ข้าม
ใช่
skip อะไรไม่รู้
สนแค่เรือหักยังไงใช่ไหม
อืม
เย้หักแล้ว
จำได้ว่ามีฉากที่กุญแจหล่นตรงนั้นอันนี้เราจะจำอะไรฉากที่มันเป็นอย่างนั้นได้
อ่า ผมก็เป็นเหมือนกันนะแบบดูตอนโตกับตอนเด็กไม่เหมือนกัน
ตอนเด็กไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหรอก
อืม
แฟนฉันน่ะดูตอนเด็กอะงงมากเลยทำไมในงานแต่งตอนแรกมันโตแล้วมันกลายเป็นเด็กวะดูตอนเด็กเราไม่เคยเข้าใจเลย
อืม อ่า อ่า
เราเพิ่งมาเข้าใจตอนโตอะ
แล้วทำไมวะ
อ่าเอาจะงงอยู่
ก็คือภาพสำหรับไอ้เจี๊ยบอะก็คือเด็กคนนั้นก็ยังเป็นน้อยหน่าคนเดิมเสมอ
<laughs>
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
ใช่แต่ตอนเด็กอะไม่เข้าใจ
อ่า
อ๋อจริงเหรอ
เอ้า
เอานี่เพิ่งรู้
ที่มันใส่ชุดแต่งงานแล้วก็เป็นหน้าเด็กอะนะอ๋อ
ใช่แต่ว่า
อ่า
ไม่
<laughs>
อะไรไม่ไม่ไม่แต่กลับมานี่ก่อนไม่แต่กลับมานี่ก่อนเฮ้ยนี่เพิ่งรู้
อะไรกัน
สงสารฟอสเหมือนกันนะ
นี่25 ปี
แล้วแบบ
อ่ะอันนี้กับอันนี้
บุ๊กกับพี่เตคือ energy แบบว่าใกล้เคียงกันนะ
เป็นไร ผมมาคิดว่าเขาหานักแสดงไม่ได้
เออ
แบบว่าที่แบบว่าหน้าเหมือนน้อยหน่า
มุกแรงมาก
หน้าเหมือนน้อยหน่าเออ หน้าเจ็บหน้าเจ็บ เขาก็เลยแบบเออเอาน้อยหน่ามาใส่ละกันแล้วก็ใส่ชุดแต่งงานโอเคเป็นน้อยหน่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่เตไม่ไหวแล้ว
เอ้าเขาจะสื่ออย่างนั้นเหรอ
อ่าถูกต้องไอ้ที่กูพูด
หรือมึงคิดไปเอง
ไอ้ที่กูพูดอะถูกแล้ว
พี่ก็ชอบเป็น
อืม
จริงเหรอพี่
แบบนี้พี่เมื่อแบบบุ๊กพี่เข้าใจบุ๊กพี่บุ๊กไม่ผิดเลยพี่
เออ
เอาจริงเหรอนี่
เข้าใจบุ๊กพี่ก็
มีการหันมาหนัก
25 ปี
ชอบเป็นอย่างนี้
ว่าเออจริงเหรอพี่
มา
ไม่รู้เรื่องเลยจริงเหรอนี่เพิ่งรู้
ก็ถึงบอกไงว่าหนังบางทีไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะพี่ว่าหนังบางเรื่องดูอาจจะดูเป็นการ์ตูนดูเป็นอะไรโง่ๆแต่บางทีมันแฝงปรัชญาชีวิตบางอย่างถ้าเราเจออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าทัชมันได้ไง
เออ เอ็นดูอ่ะเอ็นดูบุ๊ก
อ่ะต่อมาอันดับสุดท้ายนะครับหนังที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจวิยากหมดหมู่เนี่ย
อืม
แต่ผมรู้
ผมได้
เลยว่ามันจะตอบว่าอะไร
อะไร
อ่า
Forrest Gump
ผิด
เอ้า
ไม่ใช่เหรอ
ผิดไม่ใช่
แล้วทำไมดูหลายรอบล่ะ
การเข้าชิงทุกสาขาเลยนะการบอส
ชอบ Green Book ครับ Green Book มันแบบได้เยอะมากๆเลยครับแบบ
อืม
อ๋อ
ว่าสะท้อนสังคมสมัยนั้นเราได้เห็นแบบภาพสมัยนั้นแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์จริงๆไม่ได้แบบมีเรื่องภายนอกแบบบุคลิกภายนอกหรือแบบว่ารูปร่างหน้าตาสีผิวอะไรมาขั้นอะไรอย่างนี้เลยครับชอบ
อืมอืมอืม
อืม
ประมาณแล้วตอนจบดีมากดูแล้วมันแบบเออ เออดีว่ะมีสักคนหนึ่งก็คงดีอะไร
อืม
อืม
ผมชอบ Inception
โอ้ดูหนังลึกอะ
อืม แต่ดูทรงแล้วฟอร์น่าจะเป็นคนชอบหนังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
งงอ่ะเรื่องเนี้ย
ชอบหนังที่คิดตามอ่ะคือชอบตัวผู้กำกับด้วยแล้วก็ชอบตัวนักแสดงนำด้วยก็เลยชอบเรื่องนี้ที่สุด
อืม
แล้วพี่เตอะครับ
หนังสัตว์แน่เลย
หนังที่รู้สึกว่าดูแล้วชอบอ่ะอยู่ดีมาร์ชกับพี่อลิสชอบพาไปดูหนังดีซึ่งเป็นหนังรางวัลซึ่งมักจะชอบอยู่ในตามแบบโรงแบบแปลกๆอะโรง
กาล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าหมด
แปลกๆอ่ะซึ่งพี่จำได้3เรื่องที่พี่ไปดูมานะเรื่องแรกคือเรื่อง Django อะไรสักอย่างไม่รู้รู้จักหรือเปล่าเป็นหนังดิสนีย์นะซึ่งเรื่องนี้แบบพี่ว่ามันเป็นหนังดีมากเลยอีกเรื่องนึงพี่อลิสพาไปดูคือเรื่องชื่อเรื่อง Call Me by Your Name รู้จักปะ
เอออันนี้ด
อ๋อเคยดูคีรับ
พี่ลิสพาแต่ว่าอันเนี้ย
เป็นหนังรักที่ดีเหมือนกันทุกอย่างที่เขาทำอะสื่อความหมายหมดเลยมันเป็นความเป็นมนุษย์จริงๆอะที่มนุษย์จะทำได้อะชอบเหมือนกัน
ก็ประมาณนี้คือถ้าหนังเนี่ยพี่ต้องแบบเหมือนให้คนเนี่ยถ้าพี่ได้รับ inspire จากเนี่ยพี่จะไปดูถ้าเป็นหนังที่แบบบางทีเรียบง่ายแต่ touch ใจอ่ะมันไม่หวือหวาพอที่เราจะอยู่ดีอยากเข้าไปดูเองสำหรับพี่อ่ะนึกออกปะ
อืม
อืม
พอมีคนพาไปดูอ่ะแล้วเราดูมันเลย touch ใจมากเลย พูดคุยกันไปเยอะประมาณนึงก็เลยรู้ว่าสองคนเนี้ยก็ดูหนังค่อนข้างเยอะแล้วแต่ละคนก็มีหนังที่แบบแนวหนังที่ชอบอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมีเกมมาทดสอบความจำเกี่ยวกับหนังของแต่ละคนหน่อยว่าคือหนังแต่ละหนังเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนประโโยคเด็ดหรือ
มาก
อ่าประโยค
ประโยคที่มัน touch หรือแบบ
อ่า
อ่า
quote ที่มันแบบจากหนังเนี้ยเออใช่
รู้เลยว่าเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ซึ่งเดี๋ยวพี่จะเป็นคนอ่าน quote นั้น แล้วให้สองคนนี้แข่งกันทายว่า quote เนี้ย
อ๋อมาจากหนังเรื่องอะไร
ประโยคเนี้ยมาจากหนังเรื่องอะไร
อืม
โดยที่ก่อนจะตอบเนี่ยจะต้องง่ำสาหร่ายเถ้าแก่น้อยให้หมดหนึ่งแผ่นก่อน
โอ้สบายมาก
แล้วค่อยตอบ
มุตะเก
โอเค
งั้นถ้าพร้อมลุยแล้วครับ ไปเลย
ไปครับ
อันแรกนะขอเริ่มต้นด้วยภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่ง มีบท dialogue ว่า กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ATM ป่ะ
ข้อนี้ถือว่าเสมอไม่มีใครได้คะแนนไป
อ่า
เอา
และประโยคของหนังเรื่องนี้ก็คือลัดดาแลนด์
อ๋อนั่นแหละ
กดก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่เพราะว่ายังไม่หมดปากไงถือว่าฟาวทั้งคู่
เออ
เรื่องต่อไปนะครับยังคงอยู่ที่ภาพยนตร์ไทย มีบทสนทนาว่าดากันดา ฉันรักแกว่ะ
เพื่อนสนิท
แกมันทำอะไรเอาตอนนี้
อุ้ยชื่อเรื่องอะไรวะจำไม่ได้อะ
เพื่อนสนิท
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะ
ตอบชื่อเรื่องไม่ได้แต่ตอบตัวพระเอกเล่นได้ปะ
อ่ะงั้นถ้าพูดชื่อทั้งพระเอกและนางเอกใครแสดงได้ถือว่าให้
รากันดา
พระเอกซันนี่เล่น
อ่า
อ่ะ
นางเอกใครวะ
นางเอก
อ๋อ
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เชื่อว่าก็ตอบไม่ได้
เพื่อนรัก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไม่ใช่
อะไรอะ
เพื่อนรักคู่รักอะไรสัก
ไม่ใช่
สองคนเป็นอะไรกันสองคนน่ะเป็นอะไรกัน
เพื่อนรัก
เราสองคนน่ะเป็นอะไรกัน
ตอบไปแล้ว
เพื่อนกัน
แฟนกัน
เพื่อนกัน
แฟนกัน
สองคนเป็นอะไรกันเพื่อนกันสนิทเพื่อนสนิท
เอ้า อ๋อเพื่อนกัน เพื่อนสนิท
<laughs> เราสองคนเป็นอะไรกันแฟนกันงี้เหรอ
เออเพื่อนสนิทโอเคเพื่อนสนิทถือว่าตอบที่ถูกต้องนะครับพอได้หนึ่งคะแนน
ได้เหรอ
ข้อที่ 3 นะครับ มาจากหนังไทยเช่นเดิม dialogue มีอยู่ว่า คุณจะรักฉันได้ยังไงล่ะ เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อคุณฉันยังไม่รู้จักเลยรวมถึงปัด
วันมันโท
ใครได้ใครได้ครับ
ก็ได้ ยังคิดไม่ออก
พี่มาก
ไม่ใช่ กวนมึนโฮป่ะครับ
อืม
ถูก
แตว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 ใช่
มันไปเกาหลีนี่หว่า
ตอนนี้เสมอกันนะครับ คะแนนอยู่ที่1-1 และ dialogue ของเรื่องนี้ยังคงอยู่ที่ภาพยนตร์ไทยนะครับ
ครับ
ได้ครับ
แต่ขออนุญาตย้อนยุคกลับไปเช่นเดิมนะครับ dialogue มีอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เราจะอยู่ได้ โดยไม่รักใครเลย
รักแห่งสยามปะ
เฮ้ย
จริงเหรอเออใช่ใช่
รู้ได้ไงอะ ใช่ปะ ถูกต้องพี่ไม่รู้เลย อ่ะตอนนี้นะครับคะแนนของฟอสนำบุ๊กอยู่1คะแนนนะครับ เรื่องนี้บุ๊กต้องตีตื้นให้ได้
ครับ
งั้นเราจะเลือกหนังที่ค่อนข้าง
ได้ครับ
mass มากเรื่องหนึ่งขึ้นมา
ได้
และเรื่องนี้ มีบทสนทนาว่า ถ้าจะมีใครตายเขาขอเป็นคนตายก่อนแล้วกัน ถ้าเขาไม่มีตัวเองเขาอยู่ไม่ได้หรอก
อ๋อ
อ๋ออ๋อรู้
ตอนนี้ถ้ารู้ทั้งคู่นะครับ
พี่มากพระโขนง
อุ้ยเรื่องเดี๋ยวเรื่องนี้แม่นมากแอบขอถามเพิ่มเติมครับซีนประมาณไหนอะแบบจำภาพเหตุการณ์ได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่
ผมจำได้ว่าหลังผ่านทุกอย่างแล้วแล้วก็คุยกันปะ
อยู่ในวัดไม่ใช่เหรอ
ขึ้นชิงช้าสวรรค์แบบ
อ๋อเออใช
มันเป็นซีนขึ้นชิงช้าสวรรค์เราก็นั่งอยู่ด้วยกันข้างบนบ้างนี่ไง
่ เออใช่
นี่ซีนนี้
ใช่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 
อ๋อเออจำอืม
และเรื่องนี้คือเรื่องพี่มากพระโขนงครับพอได้อีก1คะแนนครับ
เอ๊
ดาวิกาพูด
เอาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อใช่มาริโอพูดเดี๋ยวฉันจะเป็นพี่มาริโอเอง
มาริโอพูด
ไม่มึงต้องเป็นดาวิกา
อ่า
มันต้องงุ้ยงี้งุ้ยงี้ด้วยนะมันต้องงุ้ยงี้งุ้ยงี้ด้วยนะ
อ่า
feel ออนออน feel ออนออน
นึกออกแล้วนึกออกแล้วปุ๊บแม่นาคเข้าสิง มา
เอ็นดูอ่ะ
บังกู
อ๋อ
เออ ถ้าจะมีใครตาย
เออเออ
เขาขอเป็นคนตายก่อนละกัน
ได้อยู่
ถ้าไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอก
เออ
feel ออนออนนะ feel ออนออน
อืม
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอัปเดต patch นิดนึงไม่เก่ามากบทสนทนามีอยู่ว่ามึงรู้ว่ากูรักมึงมึงเลยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
อุ้ยคุ้นมากๆ
เรื่องนี้พี่ไม่ได้ดูอ่ะมึงรู้ว่ากูรักมึงมึงเลยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ในอ่างน้ำครับ Friend Zone
เฮ้ย
โอ้ยไม่เคยดู Friend Zone อ่ะ
พี่ก็ไม่ดูเรื่องนี้เหมือนกัน
จริงเหรอหนังดีนะ
เดินคะแนนให้บุ๊คครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับบุ๊คตีตื้นมาที่2 คะแนน
2
แต่ว่าบุ๊
ต่อ 3
คะแนน
กก็ชอบดูแบบ
คะแนนครับ
สไตล์แบบโรแมนติก
yeah
และข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้เนื่องจากเป็นข้อที่พูดเลยว่าต้องใส่ความเร็วเราเลยไม่อยากอ่านด้วยน้ำเสียงของผู้ส่งสารนักเพื่อจะบิดพลิ้วสารนิดนึงเพื่อให้ยาก
หนังรักอะไรอย่างเงี้ย
ให้
ขึ้น
อ่า
ยากขึ้นโอเค
dialogue ของเรื่องนี้ก็คือถึงแม่หนูจะดำ แต่หนูก็ยังรักของหนูนะ
แฟนฉัน
อ้วนดำ
เอ้าเอ้า
อ้วนดำ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อ้วนดำ
คิวอะไรไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริง
ถึงแม่หนูจะดำ มีผู้ต้องการตอบหนึ่งท่านครับ
แฟนฉันครับ
และแฟนฉันเป็นตอบที่
เออ ยอมกันหรือเปล่าน่ะ
ถูกต้อง
Yeah
และสรุปคะแนนนะครับเสมอกันที่ 3-3
Yeah
โอเคงั้นวันนี้ก็เสมอกันนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ได้เล่นเกมสนุกๆแล้วก็ได้รู้จักทั้งบุ๊กทั้งฟอสผ่านการดูหนังมากขึ้น
อืม
ว่าแต่ละคนชอบดูหนังประมาณไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยวันนี้สาระสำคัญที่สุดพี่ว่าไม่ใช่เรื่องที่พี่พูดไปหรอกการเรียนรู้หนังไม่ใช่หรอก
มีหนังหลายเรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวต้อง ไปดูตาม
อืม
มันทำให้เราได้รู้ว่าโรสอะ
<laughs>
แล้วก็ทำให้รู้ว่า
แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่า
น้อยหนา
เขาไม่ได้หาคนแสดง
เขาไม่ได้หานักแสดงไม่ได้
นี่คือสาระสำคัญของ
วันนี้
รายการวันนี้คือเราได้รู้ข้อเท็จจริงใหญ่ๆ2ข้อ
เออใช่ใช่
อ่า
ถือว่าได้เรียนรู้อะไรไปจากภาพยนตร์ได้ทั้งความสนุกเลยด้วยแต่ถ้าใครอยากทั้งเรียนรู้ถึงความอร่อยแล้วความสนุกฟินจากการรับประทาน
อืม
ต้องทำยังไงอะครับเหมือนสองคนนี้เคยบอกว่าถ้าพี่เหนื่อยเมื่อไหร่เนี่ย ให้บอก
อ่ะ
อ่า
ตอนนี้พี่เหนื่อย ถ้าใครทางบ้านนะครับอยากสนุกอยากฟินเหมือนเราอยากลิ้มรสความอร่อยต้องทำยังไงครับ
ก็ต้องนี่เลยครับเถ้าแก่น้อย3รสใหม่นะฮะมีร
มีรสอะไรบ้างครับ
สต้มยำมันกุ้งครับ
อ่ะ yeah
มีรส double chili
Double Chili
และก็รส
Smoke Burger ครับผม
ซึ่งสามรสนี้ครับเป็นรสชาติใหม่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองนะครับจะพบกับความอร่อยที่ไม่เหมือนรสชาติเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ฟินแบบเราครับสามารถหาซื้อได้นะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับหรือร้านค้าชั้นนำหรือว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้และที่สำคัญคือไม่ได้เหมาะกับการแค่กิจกรรมดูหนังนะครับเหมาะกับทุกๆกิจกรรมเลยก็คือเราจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านเป็นขนมขบเคี้ยวยามว่างหรือว่า
ขับรถได้หมด
แบบระหว่างทางหิวอะไรก็คือสามารถ
หยิบกินได้เลย
เถ้าแก่น้อยเป็นเพื่อนได้ตลอดทางครับ
อืม
ใช่ครับ
ผม
อย่าลืมนะครับ สาหร่ายต้องเถ้าแก่น้อยเท่านั้นนะครับ
อร่อยเข้มเต็มแผ่นมากๆเลยพี่เตเพราะผม
ครับ
โอ้ย
หยุดกินไม่ได้เลย
ใช่
ถือว่าคำสัญญาที่เคยให้วันนั้นได้ทำแล้ววันนี้
มัวแต่ห่วงกินจนแบบไม่กดกระดิ่งด้วยซ้ำ
วันนี้
ก็คือวันนั้นขอเล่านิดนึงขอเล่นนึงครับก็คือวันนั้นที่ผมเข้ามาทำงานแล้วผมดูเหนื่อยๆล้าๆ
อืม
สองคนนี้ก็เดินเข้ามาบอกว่าถ้าวันไหนพี่เตเหนื่อยอ่ะพี่บอกพวกผมได้เสมอนะผมจะช่วยทำงานเลยทันที
แล้วก็ขอเงินส่วนแบ่งด้วย
จงตีความว่านี่คือการ
เป็นห่วงเป็น
เป็น
อ่
ห่วง
ห่วง
า
ซึ่งวันนี้ได้ช่วยเหลือกันแล้วจริงๆ
อืม
ขอบคุณเถ้าแก่น้อยมากๆครับผม ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับให้ฟอสกับบุ๊กเนี่ยฝากผลงานหน่อย
ฝากซีรีส์ใครคืออองชองเตนะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังที่แอปพลิเคชันวิวตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ขอฝากรายการใหม่ของพวกเราด้วยก็คือ
ฟอสบุ๊คโชเรียล
ฟอร์ดบุ๊กโชว์เรียวครับผมทุกวันพฤหัสทาง YouTube GMMTV นะครับผมตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ยังไงก็เข้าไปดูความน่ารักของคุณบุ๊กแล้วก็ความกวนของผมได้ใน channel นั้นนะครับ
ครับ
อ่า
ยังไงขอฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
เช่นกันนะครับน้องๆสองคนนะครับถ้าวันไหนที่เหนื่อยที่ท้อก็มาบอกพี่ได้เช่นกันนะครับในรายการฟอสบุ๊คโชว์เรียวพี่ก็สามารถไปช่วยทำงานได้เหมือนกัน
<laughs> เออ อ่า
ไปเลยไปเลยพี่เตไปเลย
แล้วก็ฝากรายการกระหายเล่าครั้งต่อไปด้วยนะครับ 6 โมงเย็นทาง YouTube Channel GMMTV สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 กินตามท่าของสาหร่ายครับ ถ้าสาหร่ายต้องเถ้าแก่น้อย
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป reaction นะครับกระหายเล่า EP ที่ 20 นะครับโดยที่พี่เตนะครับเขาก็ชวนน้องฟอสน้องบุ๊กนะครับมาคุยฟุ้งเรื่องหนังกันแบบ สนุกสนานเลยเนาะดูทั้ง3คนนี้เหมือนเขาแบบคุยเข้าขากันนะสมมติถ้าเป็นเรื่องหนังอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าทั้ง3คนก็ชอบอยู่แล้วเนาะแล้วแบบคุยกันแบบว่าได้อรรถรสมากๆเลยเนาะแล้วก็ สนุกแต่เราก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเราไม่ได้ดู คอนเทนต์นี้เนาะ <laughs> แต่ก็โอเค ได้กลับมาดูแล้วก็ happy นะครับ ก็สนุกสนาน เอิร์กอาร์ก ตามสไตล์ที่คุณเตเป็นผู้ดำเนินรายการเนาะก็จะแบบว่ามีความสนุกมีความสุขนี้ทุกครั้งนะครับ และประกอบกับมีฟอสบุ๊คมาด้วยก็ เยี่ยมไปเลยครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากรับชม กระหายเล่า EP ที่ 20 นะครับ ที่พี่เตเขาชวนฟอสบุ๊คมาเนี่ยก็ไปสามารถรับชมได้นะครับ ทาง YouTube GMMTV นะครับ แล้วก็ ในนี้ไหนๆเขาก็พูดเรื่องอองชองเตเนาะก็ยังมี stream <laughs> ยังอยู่ในวิวอยู่นะ ใครที่ไม่เคยดูฟอสบุ๊คในอองชองเตก็ไปตามดูได้นะครับ ไม่ว่าหรือว่าจะเป็นรายการฟอสบุ๊คโชว์เรียวนะครับ ก็ไปดูน้องๆได้นะครับ ทางช่อง YouTube GMMTV นะครับ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับน้องฟอสกับน้องบุ๊กนะครับเขาก็มีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่นะครับ ก็คือเรื่องชอกระเชคู่กัน A Boss and a Babe นะครับ ก็ฝาก ไปดู <laughs> ไม่ใช่ฝากไปดูสิ ถ้าใครอยากรับชมนะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับ เขาก็ on air ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็ไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ ทาง แอปพลิเคชัน Viu นะครับ ตอน สี่ทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ เหมือนเดิมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง STUDIO JOEY เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ